แต่อีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่เป็นความเสี่ยงอาจจะทำให้เกิดต่อมบาร์โธลินอักเสบได้ก็คือการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่นหนองในแท้ หนองในเทียม การติดเชื้อแบคทีเรียต่างๆ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋าค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับโรคอีกโรคนึงนะคะ ที่พบได้บ่อยมากในคุณผู้หญิงโดยเฉพาะวัยเจริญพันธุ์ค่ะ นั่นก็คืออาการต่อมบาร์โธลินอักเสบ ต่อมบาร์โธลินคืออะไร แล้วต่อมบาร์โธลินอักเสบได้อย่างไร เกิดจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือเปล่า วิธีรักษารักษาอย่างไร สามารถรักษาเองได้ไหม แล้วถ้าทิ้งไว้จะเป็นอันตรายมากหรือเปล่า เรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้ค่ะ ต่อมบาร์โธลินนะคะ คือต่อมในอวัยวะของเพศหญิงค่ะ มีหน้าที่ในการผลิตเมือกออกมา เมื่อมีการกระตุ้นให้เกิดอารมณ์ทางเพศค่ะ เพื่อช่วยในการหล่อลื่น โดยลักษณะของต่อมบาร์โธลินนะคะ จะเป็นต่อมขนาดเล็กๆค่ะ คล้ายกับเมล็ดถั่ว อยู่บริเวณปากช่องคลอดทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ขวา โดยในต่อมบาร์โธลินนะคะ จะมีท่อยาวประมาณ 0.5 ถึง 1.5 เซนติเมตร ยื่นเข้าไปในช่องคลอดของผู้หญิง ทำหน้าที่คอยส่งเมือกเพื่อเข้าไปหล่อลื่นบริเวณช่องคลอดของผู้หญิง ต่อมบาร์โธลินอักเสบหรือที่บางคนรู้จักในชื่อโรคฝีอวัยวะเพศหญิง ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ เราจะไม่สามารถคลำพบต่อมบาร์โธลินได้ แต่ถ้าหากว่ามีการอุดตันของต่อมบาร์โธลินนะคะ จะทำให้เกิดอาการบวม เนื่องมาจากเมือกภายในท่อนะคะ ไม่สามารถส่งออกมายังภายนอกได้และเมื่อเมือกนั้นนะคะ สะสมนานขึ้นจนกลายเป็นถุงน้ำของต่อมบาร์โธลิน ซึ่งอาจจะคลำได้แต่มักจะไม่เจ็บหรือปวด แต่ถ้ามีการติดเชื้อก็จะเกิดฝีขึ้น และทำให้เกิดอาการเจ็บปวด อาการที่บ่งบอกนะคะว่ากำลังมีการอักเสบของต่อมบาร์โธลิน ถ้าหากว่าก้อนนั้นนะคะ มีขนาดเล็กนะคะ และยังไม่มีการอักเสบก็อาจจะยังคลำไม่พบความผิดปกติอะไร แต่ถ้าหากว่าก้อนนั้นนะคะ ใหญ่ขึ้นแล้วก็เริ่มมีการอักเสบมากขึ้นนะคะ ก็จะเริ่มคลำได้ก้อนเนื้อที่บวมนะคะขึ้นใกล้ๆบริเวณปากช่องคลอด และมักจะมีอาการดังต่อไปนี้ร่วมด้วยค่ะ 1 คือรู้สึกเจ็บบริเวณก้อนที่นูนขึ้นมา 2 นะคะ รู้สึกไม่สุขสบายขณะที่เดินหรือว่านั่ง 3 ค่ะ รู้สึกเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ และ 4 นะคะ มีไข้ สาเหตุที่ทำให้มีการอุดตันของท่อลำเลียงน้ำเมือกของต่อมบาร์โธลินนะคะ ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด แต่ทางการแพทย์นะคะ ก็เชื่อว่าน่าจะเกิดจากการเจริญเติบโตที่ผิดปกติของผิวหนัง การได้รับบาดเจ็บหรืออาจจะเกิดจากการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่น โรคหนองในแท้ หนองในเทียม หรือเกิดจากการระคายเคืองค่ะ รวมไปถึงการติดเชื้ออีโคไลหรือเชื้อแบคทีเรียอื่นๆ แนวทางการรักษาอาการต่อมบาร์โธลินอักเสบนะคะ ในระยะแรกๆที่ต่อมบาร์โธลินเพิ่งจะเริ่มมีอาการผิดปกติ อาจจะยังไม่แสดงอาการอะไรมากนักค่ะ แต่ถ้าหากว่าคลำบริเวณอวัยวะเพศแล้วพบว่ามีถุงน้ำบริเวณปากช่องคลอด แต่ว่าไม่มีอาการเจ็บนะคะ ก็อาจจะรักษาด้วยตัวเองดูก่อนได้ค่ะ ก็คือการแช่ในน้ำอุ่นวันละ 2 ครั้งเช้าเย็นครั้งละประมาณ 20 นาที ความร้อนในน้ำอุ่นนะคะ อาจจะช่วยให้ต่อมบาร์โธลินนั้นยุบตัวลงได้ แต่ถ้าหากว่า 2-3 วันแล้วนะคะ อาการยังไม่ดีขึ้น แล้วสังเกตว่าก้อนนั้นเริ่มใหญ่ขึ้น เริ่มมีการอักเสบ มีไข้ขึ้นนะคะ จะต้องไปพบคุณหมอให้คุณหมอเป็นผู้รักษาค่ะ และถ้าหากว่าผู้ป่วยนะคะ อายุมากกว่า 40 ปีนะคะ และพบว่ามีก้อนเกิดขึ้นใหม่บริเวณปากช่องคลอด ก็ควรจะรีบไปพบแพทย์เช่นกันค่ะเพราะอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคร้ายแรงอย่างอื่น เช่นโรคมะเร็งได้ วิธีการรักษาต่อมบาร์โธลินอักเสบนะคะ ถ้าหากว่าอาการเป็นมากนะคะ คุณหมอก็อาจจะรักษาด้วยวิธีดังต่อไปนี้ค่ะ 1 ก็คือการผ่าตัดนะคะ ถ้าหากว่ารักษาเองแล้วแช่น้ำอุ่นแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะคะ ต่อมยังบวมขึ้นเรื่อยๆ มีการอักเสบมากขึ้น คุณหมอก็อาจจะใช้วิธีการกรีดบริเวณต่อมนะคะเพื่อให้ระบายหนองออก แล้วก็มีการยัดผ้าก๊อซนะคะ เล็กๆนะคะ เรียกว่าเดรนนะคะ เข้าไปนะคะ เพื่อให้ผ้าก๊อซนะคะ ช่วยระบายหนองออก 2นะคะ ถ้าเป็นในกรณีที่ต่อมบาร์โธลินนะคะ อักเสบซ้ำๆหลายๆครั้งนะคะ คุณหมอก็อาจจะใช้วิธีการผ่าและเย็บปากถุงน้ำบาร์โธลิน วิธีการนี้นะคะ มักจะใช้ร่วมกับการใช้ยาปฏิชีวนะ ก็คือจะให้ยาฆ่าเชื้อเพื่อให้การอักเสบนั้นหายดีก่อนเมื่อการอักเสบนั้นหายแล้ว คุณหมอก็จะใช้วิธีการผ่าแล้วก็เย็บปากถุงน้ำบาร์โธลิน ซึ่งวิธีการผ่าตัดแบบนี้นะคะ ก็ไม่ยุ่งยากไม่ใช้เวลานานค่ะ ผ่าตัดเสร็จคนไข้ก็กลับบ้านได้เลย และ3นะคะ ถ้าหากว่ารักษาด้วยอาการข้อ1ข้อ2แล้ว ยังไม่ดีขึ้น ยังมีการอักเสบซ้ำๆนะคะ เป็นอยู่หลายครั้ง วิธีที่3ก็คือผ่าตัดเอาต่อมบาร์โธลินออก ซึ่งกรณีนี้ก็มักจะพบได้ไม่เยอะค่ะซึ่งวิธีการผ่าตัดนี้จะต้องนอนโรงพยาบาลค่ะ มีการดมยาสลบเข้าห้องผ่าตัด เพื่อผ่าตัดเอาต่อมบาร์โธลินออก แล้วก็ดูแลหลังผ่าตัดค่ะ วิธีป้องกันการเกิดต่อมบาร์โธลินอักเสบนะคะ ซึ่งสาเหตุที่แน่ชัดของการเกิดต่อมบาร์โธลินอักเสบเนี่ยก็ยังไม่ทราบแน่ชัด การเลี่ยงสาเหตุก็อาจจะทำได้ยาก แต่อีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่เป็นความเสี่ยงอาจจะทำให้เกิดต่อมบาร์โธลินอักเสบได้ก็คือการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่นหนองในแท้ หนองในเทียม การติดเชื้อแบคทีเรียต่างๆเพราะฉะนั้นอีกวิธีหนึ่งที่จะเลี่ยงการเกิดต่อมบาร์โธลินอักเสบได้ก็คือการรักษาความสะอาดและการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ควรสวมถุงยางอนามัย ไม่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆนะคะ มีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนคนเดียวของคุณนะคะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกันได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ